โอเคครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEXTH น้ำวิดีโอเกม Zone4 Extreme ของเราเช่นเคยครับผมทุกคนสำหรับวันนี้เป็นอัพ patch ใหม่นะผมประจำวันอังคารที่ 8 เดือน 8 8.8 มาดูกันว่ามีกิจกรรมอะไรมาบ้างนะสำหรับอัพ patch ครั้งนี้นะครับทุกคนเข้ามาที่หน้าเพจเลยมีไอเทมโค้ดชดเชย 2 อันนะก็คือไอเทมโค้ดปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ไอเทมโค้ดชดเชยกิจกรรมกรณีไม่ใช่ดิไอเทมชดเชยกรณีตั้งร้าน bug นะครับอันดับแรกเลยเดี๋ยวเราไปเติมโค้ดอ้าวไม่มีลิงก์เติมโค้ดให้แล้วหรอปกติเขาจะแปะลิงก์ให้นะเนี่ยเฮ้ยอันนี้เปลี่ยนเป็น park 10 อันนะคูปอง park arcade 10 อันไม่รู้ว่าแลกเปลี่ยนได้หรือเปล่านะเดี๋ยวต้องเข้าไปดูในเกมตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ก็เปิดมาเป็นเวลาประมาณชั่วโมง40นาทีแล้วตอนนี้ 5:40 นะคลิปนี้น่าจะได้ on ช่วงประมาณ2ทุ่มนะครับ 2-3 ทุ่มประมาณนั้นอ่ะอันนี้ quest แก้ quest bug 1 PVP set PVP set 2คืออะไรอ่ะไม่มีรูปนะเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมแป๊บนึงนะทุกคน PVP set คืออันใดคืออะไรพรีเมียมด้วยเอ้ยคืออะไรอ๋อคือพรุ่งนี้แลกเปลี่ยนได้ด้วย PVP set 1เซต1กากกว่าเซต2เยอะเลยนี่บอสเสี่ยวเฉินแลกเปลี่ยนไม่ได้ครับ บอสนี้แลกเปลี่ยนไม่ได้นะโอเคสำหรับไอเทมโค้ดของก็ได้เยอะอยู่นะ ของได้เยอะอยู่เหมือนกันไอเทมโค้ดชดเชยวันนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมของ patch ครั้งนี้กันนะทุกคนก็จะมีการ ผมลืมเลยผมเปลี่ยนเป็น OBS นะครับ OBS ในการอัดนะทุกคนเพราะว่าเสียงมันไม่ค่อยดีเท่าBandicam ที่ผมใช้นะ ไอ OBS เนี่ยถ้าผมเอาไปใกล้ๆไมค์ใช่ไหมมันก็จะไม่เห็นหัวตรงนี้นะครับกล้อง ซึ่งผมจำไม่ได้แล้ววิธี crop กล้องเพิ่มอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะเพิ่มไอ้ตรงขึ้นให้มันขึ้น หรือว่ามันต้องขยับกล้องอ่ะทุกคนอ่ะประมาณนี้แล้วกัน นะครับจะได้พูดใกล้ๆไมค์หน่อย <laughs> ไม่ใช่อะไร โอเคถ้าเสียงไมค์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ขอโทษขออภัยนะอันนี้คือเพิ่งย้ายมาทำ OBS ซึ่งเมื่อก่อนผมก็ทำ OBS อยู่แล้วแหละแต่ลดเสียงไมค์น่าจะดังไปเมื่อก่อนผมก็ใช้ OBS นี่แหละในการ stream นะครับโอเคก็อัพ patch มา patch นี้ก็จะมีอยู่ประมาณ3อย่างใช่ไหมมี4อย่างเปิดอัพแผนที่แก๊งวอลนะครับแล้วก็กิจกรรม Mom Day กิจกรรม Playtime ยิ่งเล่นยิ่งได้ไอเทมเปิดจัดจำหน่ายไอเทมในหมวดหมู่อีเวนต์นะครับอัปเดตแผนที่ให้กับระบบแก๊งวอลนำแผนที่เก่ากลับมาใช้งานนำ Object ของเดิมกลับมาเพิ่ม tower ในแผนที่เก่า tower ก็คือเสาใช่ไหมแก้ bug เมื่อ tower ถูกทำลายแล้วยังไม่สามารถเดินทะลุได้ ลดเลือด tower ลงจาก6ล้านเป็น6แสนเปลี่ยน war วันเสาร์ให้เป็นทุกวันพุธและวันเสาร์ตั้งแต่เวลา6โมงถึง5ทุ่มก็มี war 2วันเนาะเมื่อก่อนมีแค่วันเสาร์ใช่ไหมอันนี้ผมไม่รู้นะผมไม่ได้ war โดยทีมงานจะทำการอัปเดตแก้ไขปรับปรุงรายละเอียดแก๊งวอลอีกครั้งในสัปดาห์ถัดไป โอเคประมาณนี้นะสำหรับเรื่องแก๊งวอลนะ ทุกคนกิจกรรม Mom Day Coupon Event เดือนมันออกล่าคูปองแบบมันๆร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 29 สิงหาคมก็ประมาณ 20 วัน เวลา 10 โมงประมาณ 20 วันนะทุกคนเนี่ยอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมคลิกเพิ่มความมันแบบตัวแม่ต้อนรับเดือนมัมต้อนรับเดือนแม่กิจกรรม Zone4 Extreme Mom Day Coupon Event สะสมคูปองแลกไอเทมและฉายาช่วงเทศกาลวันแม่แสนวิเศษเสริมค่าพลังใจฟูเหมือนได้รับความรักจากแม่อย่ารอช้า น่าจะเป็นของแคทใช่ไหมไอ้พวกเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นของแคทนะอ๋ออันนี้คือก็คือหาจากไอ้นี่เลยนี่ว่าไอ้พวก Fighting Zone อะทุกคน Arcade Zone 6 Arcade Zone 6 คืออันไหนอะไม่ใช่ Fighting ดิ Hunting Zone เดี๋ยว Arcade Zone 6 นี่คืออะไรอะขวดอันนี้คือเก็บไว้ทำอะไรวะแป๊บนึงนะ มันมีให้ใช้ขวดแรกด้วยเหรอทุกคนสะสมคูปองตามที่หมดเพื่อรับรางวัลไอเทมไม่มีขวดนะแต่ให้เก็บอ๋อนี่ไงอ๋อเอามาแลกไอ้นี่เอาไปแลกไอ้ที่สุ่มฉายานะครับเดี๋ยวไอ้ arcade คือไหนวะโซน6ได้รับจากการขุดหรือตกปลาอ๋ออันนี้คือเพิ่มเข้าไปยังอะน่าจะเพิ่มแล้วนะแต่ไม่เห็นบอกนะว่าเพิ่มเข้าไปอะแต่น่าจะเพิ่มแล้วแหละเพราะเอากิจกรรมเข้ามาขนาดนี้ได้รับจาก Playtime ออนไลน์อ๋ออันนี้คือออนไลน์5ชั่วโมงใช่ไหมเอ้ไม่ใช่ดิเนี่ยไอ้นี้ใช่ไหมออนไลน์วันละ5ชั่วโมงเนี่ยเฮ้ยมีคนสุ่มได้ถาวรเหรอมีคนสุ่มได้ฉายาถาวรเหรอ เรื่องเกินน่าจะใช่อันนี้แหละ Playtime นะครับ Playtime 5ชั่วโมงเดี๋ยวมาดูกันว่าเนี่ยอีก25นาทีเนี่ยมันจะได้ไหมมัมคูปอง4คูปอง3นี่ได้รับจาก PVP ได้รับจาก PVP แล้วก็คูปอง2ได้รับจาก Hunting Zone แล้วก็คูปอง1ได้รับจาก Arcade Zone 6เท่านั้นก็คือ Arcade ที่อยู่ในโซน6ใช่ไหมทุกคนทุก Arcade ที่อยู่ในโซน6เลยใช่ไหมน่าจะใช่นะเนี่ยพวก Subway พวก Harlem พวก H Road พวก โอ้ยมีคนได้เหรอ ไม่ฉายาของง่ายเหรอทุกคน ไม่ต้องไปทำแล้วฉายา ของง่ายขนาดนี้ ราคาน่าจะไม่แรงน่าจะจับต้องกันได้นะครับเข้าเรื่องต่อใช่ไหมไอ arcade โซน6ที่บอกเนี่ยนะครับพวก hotel อะไรประมาณนี้ป่ะ Subway อะไรประมาณนี้น่าจะใช่นะประมาณนั้นนะครับสำหรับเรื่องคูปองส่วนอันนี้ก็คือได้รับจากการตกปลาน่าจะออกง่ายเพราะว่ามีคนแรกมาแล้วเนี่ยมีคนแรกมาเปิดแล้วเนี่ยน่าจะตกได้ง่ายนะเพราะว่ามีคนแรกมาเปิดแล้วได้ฉายาแล้วด้วยเอาเรื่องเกินเกประมาณนี้นะสำหรับกิจกรรมวันแม่นะครับทุกคนก็เก็บสะสมคูปองเลยนะ <laughs> สะสมคูปองนะครับผมทุกคนคูปอง1ถึง4แล้วก็มีขวดน้ำอะไรสักอย่างแล้วก็เอาไปแลกที่มิเชลชไนเดอร์เนาะทุกคนน่าจะรู้เนี่ยไอตัวเนี้ย ไอหมวกเหลืองเนี่ย แล้วก็มีเสื้ออันนี้ด้วยสะสมครบนะครับใช้เงิน100,000นะอย่างละ100,000เป็นของแคทนะทุกคน Love Mom Shirt status ดีอยู่นะผมเข้ามาดูอยู่เมื่อกี้เนี่ยอย่างเสื้อเนี่ยบวก HP เลยนะกางเกงบวก SP นะ บวก give def กับ hit def 80นะครับอันนี้ใช้อย่างละ อันนี้คูปอง1ใช่ไหมสีฟ้าอย่างแหบแหละ ใช่ได้คูปอง1 5อันคูปอง2 10อันคูปอง3 40อันคูปอง4 4อันนะขวดไม่ได้ใช้ครับแล้วก็เงิน100,000แลกเปลี่ยนได้ด้วยนะ Love Mom Shirt กางเกงระดับ rare นะทุกคนบวก SP อันนี้ใช้10 10 40 4เยอะขึ้นมาหน่อย ส่วนหมวกใช้30เลยเนาะ จากที่แรกอันนี้5อันนี้เพิ่มมา10เพิ่มมาเป็น30ส่วน3อันหลังเนี่ยก็คือ เท่ากัน อันนี้เพิ่มมาเป็น35แล้วหน้าเนี่ยหมวกบวก80เลยนะฮิตอ่ะดีกว่าอันเดิมเลยหมวกอันนี้น่าจะเป็นทรงผมถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ ไม่น่าใช่ประดับนะครับเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูที่มิเชลชไนเดอร์ส่วนหน้าบวก hit 70 special 70 SP อีก500หมวกอันนี้บวกคีด้วยหรอผมว่าไม่น่าใช่ทรงผมแล้วแต่บวกคีน่าจะเป็นประดับนะครับอันนี้เพิ่มขึ้นมาหน่อยจาก30เป็น35ครับมี4ส่วน หน้า หมวกกางเกงเสื้อมี4ส่วนนะทุกคนสำหรับเซตมัมก็ถือว่าเอามาทดแทนไอ้พวกไอเทมที่อยู่เครื่องแต่งกายที่อยู่ใน DE Shop ได้อะคือมันดีกว่าเยอะเลยอะนะทุกคน100,000แล้วก็เล่นลงดันอะไรอะ PVP ใช่ไหมเดี๋ยวอ่านก่อนคือเล่นลงดันแล้วก็ Hunting Zone นี่ก็ลงดันเหมือนกันแล้วก็ PVP อันนี้ Playtime ออนไลน์เฉยๆ นะมีลงดันกับ PVP อ่ะทุกคนมีแค่2อย่างนี้นะ ใครขยันเล่นก็น่าจะได้เร็วอ่ะมันไม่ได้แพงด้วยเลย100,000เองนะ ถูกมาก ประมาณนี้แล้วก็อันนี้ก็จะใช้คูปอง1 20 2 2 3 8 4 0แล้วก็ใช้ขวด10ขวดนะครับเงิน10,000เท่านั้นเองเมื่อกี้เห็นคนเปิดได้ฉายาง่ายมากออกไม่รู้ไปกี่คนแล้วก็สายไหมอันนี้น่าจะเป็นถุงมือหรือเปล่าวะหรือแหวนวะ ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นแหวนไม่ก็ถุงมืออะประมาณนั้นแหละ จำไม่ได้นะบวกฮิต80อุ้ยบวก crit damage 10เลยนะ HP ด้วย HP บวก SP ด้วยคู่เลยครับ500 300ครับ แล้วก็ประดับวันแม่ครับ Love Mom หัวใจคุณแม่สามารถหาได้จาก Queen Score Title ระดับ rare ทั้งสองนะบวกฮิต80เหมือนกันแต่อันนี้จะบวก cri 5.5 นะบวก SP 700แล้วก็บวก Special Def 80 ดีเวอร์ เอาเรื่องไม่เวอร์ดีนะครับมันดีมากแล้วก็ฉายามี Love of Mother อันนี้น่าจะดีสุดใช่ไหม 50 SP 300 อันนี้ HP Speed 20% Time Moving Speed ก็คือการที่เราใส่ฉายาเนี้ยเราจะเดินใน town เร็วขึ้น 20% ประมาณนั้นอุ้ยอันนี้น่าจะดีสุดแล้วเนี่ยดูทรงเนี่ยใช่อันนี้ดีสุดเนี่ย I love mom อันนี้น่าจะดีสุดแล้วนะครับบวกฮิต80 กิฟ80อู้บวกกิฟเป็น Attack ด้วยนะอู้ถ้าบวก Special Attack ด้วยจะดีมากแล้วก็ทำวิ่ง 30% เดินโคตรเร็วใน town อ่ะไม่มีใครเดินทันนะบอกเลย คือเยอะสุดนะครับตอนนี้ โอเคประมาณนี้นะสำหรับอัพ patch นะครับ patch นี้เดี๋ยวเข้าไปดูในเกมนิดนึงครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่มิเชลชไนเดอร์นิดนึงนะทุกคนก็สำหรับใครที่ไม่รู้ก็อยู่ตรงประมาณเนี้ยอยู่ล่างๆเลยแถวๆซอมบี้แถวซอมบี้นะกดตัว R แล้วดูไอเทมกิจกรรมแลกเปลี่ยนชื่อยาวสุดแล้วมั้งเนี่ยนะครับข้างล่าง ใครทักมาอีกวะเนี่ยฮัลโหลกูถามจริง ศูนย์เหรอเด้อบาทเนี่ย อ้าวแฟนกูนี่วะโอเคของในไอเขาเรียกว่าอะไรจะเรียกไข่เขาไม่ใช่ <laughs> ของในกล่องนี้แล้วกันเรียกกล่องแล้วกันคัมภีร์ของในคัมภีร์นะครับมันจะมีสายไหมกับประดับเป็นส่วนหลังทำให้เป็นแหวนนะ นึกว่า ไม่ใช่ประดับดิไอ้เหี้ยเขาก็บอกอยู่ว่าส่วนหลัง ตบปากหนึ่งทีผมนึกว่าประดับแล้วทุกคนขอโทษขออภัยครับข้อมูลผิดพลาดผมยังไม่เข้ามา survey ดูเลยนะประเด็นอะ แล้วก็จะมีฉายาถาวรอยู่ประมาณกี่อันนะ4 อันใช่ไหม แล้วก็นอกนั้น3 วันนะครับ โอ้โหแล้วก็มีไอ้พวกนี้อีก นึกว่าจะมีแค่นี้นึกว่าแบบ แค่ฉายา3 วันนี้ก็สาหัสอยู่นะ <laughs> แล้วมีขวดด้วยนะต้องซื้อเบ็ดไปตกปลาอีกนะครับ โอเคแล้วก็เสื้ออันนี้ ระดับแรเดี๋ยวนะอันนี้ทรงผมนั่นไงผมบอกแล้วอันนี้มันเป็นทรงผม แต่ทำไมมันบวกคลิด้วยวะเนี่ยแม่งโคตรดีเลยทุกคน ต้องหามาใส่แล้ว แต่คูปองมันแลกเปลี่ยนไม่ได้อะเราต้องหาเองนะกิจกรรมมาแค่20 วันด้วยประเด็นนะโอ้ถ้าแลกเปลี่ยนได้นะซื้อเลยเอาจริง ดีขนาดนี้นะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาทำหาไอ้คูปองพวกนี้กันนะครับกี่นาทีอีก17 นาทีนานจังวะจะรอดูแล้วมันจะได้ไหมรับฉายา I love Motor ซิปมาโลน มีคนประกาศรับแล้วน่าจะเป็นประมาณนี้อ๋อใน DE Shop อ๋อนี่ไงทุกคน ไอใบเขียวๆเนี่ย5 ชั่วโมงมันจะได้แค่1 อันแสดงว่า1 วันเนี่ยเราจะได้ใบเขียวเนี่ย1 ใบ เดี๋ยวนะใบเขียว มันใช้แลกเท่าไหร่อ่ะ4 ใบ4 ใบ 4 ใบ 4 ใบ 4 4 16 16 ใบก็16 วันต้องเล่น16 วันอย่างน้อยถึงจะได้ ครบเซตอ่ะถึงจะได้ไอ้4 ส่วนเนี้ยใช่ไหมต้องเล่นอย่างน้อยประมาณ16 วันนะเพราะว่าวันหนึ่งมันได้แค่1 ใบเนี่ยเขามีบอกอยู่เนี่ย1 ชั่วโมงแรกก็ได้เป็น park 2 อัน 2 ชั่วโมงได้ hotel 2 อัน 3 ชั่วโมงก็จะได้ไอเนี้ย1 ใบแสดงว่าเราต้องเล่น16 วันเราถึงจะได้ไอตัวเนี้ยมาครบ16 ใบเพราะว่ามันใช้ทั้งหมด16 ใบอ่ะใบเขียวอ่ะคูปอง4อ่ะแล้วไอ้พวกเนี้ยไม่รู้ว่า rate ออกยังไงนะก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งเนาะแล้วก็ขายไอเทมหมวดหมู่อีเวนต์ใน DE Shop นะครับก็มีแค่สว่านโอ้โหผมเพิ่งซื้อสว่านมาเมื่อวานเลย เพิ่งซื้อสว่านไปขายเมื่อวานเลย 2,000 หายเอาเลือกเปลี่ยนไม่ได้หรอทำไมอ่ะลดแค่500 DE เหรออันนี้ลด500 DE อันนี้ลด 1,400 DE อันนี้ลด400 DE อันนี้เท่าไหร่อ่ะอันนี้ 3,900 ใช่ไหมลดไป 1,100 แต่ราคาลดโคตรน้อยเลยเหอะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับซื้อไปตกปลานั่นแหละนะเดี๋ยวขอดูในเบ็ดดิมันเอาเข้ามายังไอ้ขวดอ่ะนี่ไงเอาเข้ามาแล้วโอเคทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับอัพแพช ใหม่ในสัปดาห์นี้นะประจำวันที่8 8.8 เขาน่าจะทำกิจกรรมแบบว่าเติมได้ของดีๆมานะ เหมือนร้านเหล้าอ่ะลดราคาเหล้าอ่ะ อะไรประมาณนั้นอ่ะ ก็จะไปอยู่เนี้ย มันล่อตาล่อใจ โอเคทุกคนประมาณนี้ประมาณนี้เอ้ยไข่ลิงยังไม่เอาออกนะไข่ลิงกับไข่ชิโนยังไม่เอาออกนะใครอยากลองสุ่มลอง raid ดูก็ จัดดูนะครับโอเคฝากด้วยทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยผมมีตังค์อยู่เนี่ย 13M เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งไม่รู้ว่าคลิปอะไรนะครับรอดู ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็รอติดตามนะครับหรือใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ Zone4 ก็คอมเมนต์ได้นะครับเจอกันคลิปหน้าแน่นอนสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยครับขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับผมบายจุ๊บๆไปและ